เพชรพิภพศิษย์เจ๊แดงครับ
ไฟต์นี้ซ้อมมากี่วันครับ
ซ้อมมาหนึ่งเดือนเต็ม
ซ้อมอยู่ที่ไหนครับไฟต์นี้
ซ้อมอยู่ที่ศพมวยแม่ฮ่องสอน
อยู่ที่
ศิษย์เจ๊แดง
ที่แม่ฮ่องสอนเลยเหรอ
ครับผม
อ๋อแล้วมีใครเป็นคู่ปล้ำคู่ซ้อมบ้างเนี่ย
ไฟต์นี้ปล้ำกับพวกเพชรภูผาเหนือเพชรเพชรตรี
ก็คือพวกพี่ๆเนี่ยเพื่อนๆในค่ายเนาะ
ครับผม
ตอนนี้เราอายุเท่าไหร่แล้ว
สิบเจ็ดครับ
เราสูงเท่าไหร่ครับ
ร้อยหกสิบห้า
น้ำหนักปล่อยมาประมาณกี่กิโลครับ
ห้าสิบสามห้าสี่
เราเป็นมวยสไตล์อะไรครับ
ฝีมือ
แล้ววันนี้เราเจอกับเพชรสองฟ้า
ครับ
เคยเจอไหม
ไม่เคย
ไฟต์แรกเลย
ครับผม
ได้ศึกษาเกมการต่อยเขามาปะได้ดูไหม
ไม่ได้ดูครับ
ยังไม่ได้ดูว่าเขาเป็นมวยสไตล์ไหน แล้วอย่างวันนี้เราจะวางเกมวางแผนไง
ต้องรอดูที่บนเวที
ก็ค่อยๆไปเรื่อยก่อนเนาะแล้วดูอาวุธเขาว่ามาแบบไหนใช่ไหม
ครับผม ครับ
อืมอย่างเปิดโควิดมานี่เราได้ต่อยมั้งยัง
ยัง
อันนี้ไฟต์แรกเลย
ครับผม
การซ้อมเป็นไงร่างกายระบบหายใจ
ก็เต็มที่ครับ
เต็มที่เนาะ
ครับผม
อ่าเราต่อยมวยมารวมๆทั้งหมดนี่กี่ไฟต์แล้วประมาณที่ต่อยมา
ก็สามสิบสี่สิบได้
สามสิบสี่สิบไฟต์เนาะ เราเป็นคนจังหวัดอะไรครับ
แม่ฮ่องสอนครับ
ฝากเชิญชวนแฟนคลับเราวันนี้หน่อย
ครับฝากพี่น้องชาวแม่ฮ่องสอน ช่วยเชียร์และเป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับไฟต์นี้เต็มที่ครับ
เต็มที่แน่นอนนะถึงจะเป็นไฟต์แรกก็เต็มที่
ครับ ครับ
ครับขอบคุณมากน้องชาย